สวัสดีค่ะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีนะคะ สวัสดีในช่วงเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2568 กลับมาพบกับแม่มดน้อยเช่นเคยสำหรับคลิปการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไป ซึ่งแม่มดน้อยจะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลัก การดูดวงในลักษณะแบบนี้คำทำนายจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนั้น เป็นเรื่องธรรมดา แม่มดน้อยอยากจะให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีดูดวงเอาไว้ก็เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างนั้น อยากให้ตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงให้เยอะๆนะคะ อย่าให้หัวใจลวงคำทำนาย และอย่าให้คำทำนายลวงหัวใจ สำหรับดวงชะตาชีวิตของผู้ที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ในช่วงเดือนนี้จะโดดเด่นไปในเรื่องของการใช้ชีวิตทั่วๆไปนะคะ มิตรภาพ แล้วก็ในเรื่องของความรักมีไพ่ถ้วยขึ้นมาเยอะมากนะคะ ไพ่ที่สื่อถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ขึ้นมาถึง 5 ใบ เป็นคนโสดแน่นอนว่าเป็นช่วงจังหวะของการพบรักนะคะ ถ้าคุณใช้ชีวิตคู่อยู่นะคะ แต่งงานมานานแล้วนะคะ จะมีข่าวดีในเรื่องของการได้บุตร การตั้งครรภ์ใครที่ผิดใจกันกับเพื่อนสนิท ทะเลาะกันกับครอบครัวนะคะ คนในครอบครัวมีปัญหากับคนรักนะคะ เดือนนี้คือเดือนแห่งการปรับความเข้าใจกัน ไพ่3ถ้วยนะคะ คือไพ่แห่งความสุขนะคะ การใช้ชีวิตรื่นเริงนะคะ อยู่กับเพื่อน อยู่กับคนที่คุณรักนะคะ ไพ่2ถ้วย คือการได้นะคะ ของถูกใจรวมถึงสื่อถึงเรื่องราวและก็ข่าวดี ไพ่หมายเลข10ถ้วย ไพ่ใบนี้เป็นไพ่อธิษฐาน หมายถึงนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณนะคะ เคยอธิษฐานเฝ้ารอคอยมานานมีโอกาสนะคะ ที่จะสมหวังแล้วก็ประสบความสำเร็จ 10 ถ้วยนะคะ จะเน้นในเรื่องของสถาบันครอบครัว การใช้ชีวิตนะคะ มีไพ่ The Lover ขึ้นมา ไพ่ The Lover เนี่ยนะคะ หมายถึงการตัดสินใจเลือก ถ้าเป็นในเรื่องของการงาน ถ้าถามว่ามีโอกาสได้งานไหม มีโอกาสได้งานใหม่นะคะ แต่คุณจะมีช้อยเข้ามาให้เลือกนะคะ อาจจะมีงาน2งานเข้ามาให้เลือก ไพ่6ถ้วยหมายถึงโอกาสเก่าๆที่ย้อนกลับมา เป็นงานที่เก่าที่คุณเคยทำมาก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นงานที่คุณเคยไปสมัครเอาไว้นานแล้ว แล้วเขาไม่ยอมเรียกสัมภาษณ์สักที สมัครเอาไว้จนคุณลืมไปแล้วก็ได้นะคะ จู่ๆนะคะ บทเวลาที่จะได้งานขึ้นมาค่ะ ได้มาทั้ง2งาน แล้วก็เป็นงานที่ดีทั้งคู่ ทำให้คุณนั้นจะต้องตัดสินใจเลือกไพ่ The Lover ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นในเรื่องของการงานอย่างเดียวนะคะ การตัดสินใจเลือกสิ่งสำคัญสำคัญในชีวิตนะคะ รวมถึงในเรื่องของการเงิน แล้วก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วย ไพ่ The Temperance นะคะ ไพ่ใบนี้ หมายถึงการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงนะอีกบางส่วนย้ายงานนะอีกบางส่วนย้ายบ้านอีกบางส่วนมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยนะคะหรือว่าอยู่ไม่ค่อยติดที่อีกบางส่วนมีเกณฑ์การเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนไปเรียนต่อนะคะหรือว่าไปทำงานที่ต่างประเทศถ้าใครที่ขอวีซ่าเอาไว้แม่มดน้อยมองว่าคุณมีความสำเร็จนะคะไพ่ The Emperor ไพ่ใบนี้จะโดดเด่นมากนะคะในเรื่องของการงานผู้ใหญ่ที่ทำงานจะให้ความเมตตานะคะช่วยเหลือคุณลักษณะของไพ่นะคะผู้ใหญ่ให้ถ้วยเด็ก ถ้าใครที่กำลังรอในเรื่องของการปรับเปลี่ยนตำแหน่งอยู่นะคะโอกาสเก่าๆนะคะ มีเข้ามานะรวมถึงนะคะอะไรก็ตามที่คุณทำไม่เสร็จนะคะไม่สำเร็จโอกาสที่มันเคยพลาดไปนะคะในอดีตเหมือนกับจักรวาลจะนะคะนำสิ่งเหล่านี้ย้อนกลับมาในชีวิตของคุณให้คุณคิดใหม่ทำใหม่นะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะการใช้ชีวิตมิตรภาพนั้นโดดเด่นมากๆดังนั้นในเรื่องของการเงินจะเป็นอะไรที่นะคะรองลงมาแล้วแหละ ในเรื่องของการเงินนะคะไม่ได้มีในเรื่องของโชคลาภก้อนใหญ่อะไรมากมายไม่ได้มีในเรื่องของเงินทองก้อนโตอะไรมากมายนะคะแต่ก็มีกินมีใช้นะคะไม่ขาดหรอกนะคะไพ่ถ้วยขึ้นมาเนี่ยนะคะในเรื่องของการกินการอยู่การเงินมีเข้ามาตลอดแต่ไม่ได้เป็นเงินทองก้อนใหญ่อะไรมากนักสี่เหรียญไพ่ใบนี้หมายถึงการเก็บเงินนะคะหมายถึง นะคะเรามีความรู้สึกว่าเราจะลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เรายังมีความรู้สึกไม่มั่นใจในสถานการณ์ปัจจุบันที่เป็นอยู่ใจหนึ่งก็อยากลงทุนนะอยากเปิดกิจการอยากทำนู่นอยากทำนี่แต่อีกใจหนึ่งก็กลัวนะคะกลัวจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินตามมาในอนาคตนะคะถ้าใครที่ยังมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจนะคะอยากจะลงทุนแต่ก็ยังไม่แน่ใจในสถานการณ์ปัจจุบันก็ รอหน่อยก็ได้นะคะไพ่สี่เหรียญไม่ได้หมายถึงการสูญเสียเงินไม่ได้หมายถึงการขาดทุนนะในเรื่องธุรกิจเพียงแต่ว่าคุณอยู่ในช่วงจังหวะของการรอดูสถานการณ์แล้วก็ประคองสถานการณ์แต่ไพ่สี่เหรียญ กับไพ่หมายเลข72ขึ้นมาพร้อมกันเนี่ยจักรวาลนะคะพยายามจะบอกกับคุณว่าระมัดระวังการลงทุนที่มันสุ่มเสี่ยงมากจนเกินไปนะคะทำอะไรที่เราถนัดจะดีกว่านะคะบางครั้งเราไม่ถนัดแล้วเราไปลงทุนทำในสิ่งที่เราไม่ถนัดน่ะมันอาจจะนำมาซึ่งความเสี่ยงสูงก็ได้ไพ่หมายเลข72ไพ่ใบนี้จะให้คุณสำหรับคนที่ นะคะทำอาชีพในสายอาชีพที่ต้องใช้ความสามารถพิเศษเทคนิคพิเศษนะคะคนอื่นทำไม่ได้แต่คุณทำได้แต่จำไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะการลงทุนมีความเสี่ยงการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกันเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้บ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ในช่วงของปลายปลายเดือนเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะสักนิดหนึ่งนะคะแต่ในเรื่องของการเงินไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายหรอกนะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะถ้าใครที่มีปัญหาสุขภาพที่เรื้อรังมานานคุณมีโอกาสได้พบแพทย์ที่ดีระมัดระวังในเรื่องของนะคะการใช้รถใช้ถนนเนี่ยการใช้รถใช้ถนนนะคะอย่าประมาทนะคะ เดี๋ยวแม่มดน้อยนะคะขอพลังงานจากจักรวาลว่านะคะจักรวาลมีสิ่งใดอยากจะบอกกับคุณบ้างนะคะจักรวาลบอกว่า ไว้เนื้อเชื่อใจนะคะจักรวาลบอกว่าระวังคนที่เข้ามาเพื่อหลอกใช้เราโดยเอาผลประโยชน์มาล่อเพราะมันจะทำให้เกิดความผิดพลาดในการทำงานของเราได้นะอย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปนะคะหมายเลข72เนี่ยหมายถึงความเสี่ยงดังนั้นนะคะคนที่เขาเข้ามาเนี่ยชวนทำธุรกิจหรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราไม่ถนัดนะคะการพนันออนไลน์นะคะ หรือว่าธุรกิจที่มันดูสุ่มเสี่ยงมากจนเกินไปนะคะปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธไปเถอะนะคะไพ่2ถ้วยขึ้นมาเนี่ยคุณมีโอกาสได้เรื่องราวข่าวดีข้าวของที่ถูกตาต้องใจเอาละเดือนนี้ก็คืออีกหนึ่งเดือนที่ดีมากๆนะคะถ้าผู้ที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีพอมีเวลาแม่มน้อยอยากจะแนะนำให้คุณทำบุญสร้างกุศลนะคะเดือนนี้อยากจะแนะนำให้นะคะให้ทานทำบุญกับผู้ยากไร้คนไร้บ้านก็ได้ทำบุญสร้างกุศลแล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นนะคะที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะจริงๆแล้วนะคะในช่วงเดือนนี้ในเรื่องของชีวิตคู่แม่มดน้อยมองว่ามันจะมีในเรื่องของความราบรื่นนะคะรวมถึงในเรื่องของความยืดหยุ่นให้กันและกันมากขึ้นนะคะไพ่ confusion เป็นไพ่แห่งความสับสนงุนงงความรู้สึกไม่แน่ใจนะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของความคิดนะคะแล้วก็การเข้าใจผิดซึ่งกันและกันอะไรก็ตามนะคะที่เราไม่แน่ใจสงสัยนะคะจะต้องพูดกันการสื่อสารจะต้องคุยกันให้เคลียร์บางครั้งการเข้าใจผิดเนี่ยนะคะอาจจะเกิดจากนะคะคำพูดการกระทำนะคะรวมถึงพฤติกรรมของใครบางคนในครอบครัวก็ได้ไพ่6ถ้วยหมายถึงการคิดถึงเรื่องราวเก่าๆเดือนนี้ในเรื่องของชีวิตคู่นะคะไม่ได้มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรมากมายหรอกเพียงแต่ว่าผู้ที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีอาจจะคิดถึงเรื่องราวความทรงจำครั้งเก่านะคะมากสักนิดหนึ่งมีไพ่นะคะที่เขาเรียกว่า unforgettable นะคะจำไม่ลืมนะคะจำใครบางคนในชีวิตนะคะคนบางคนเรื่องราวบางเรื่องราวที่นะคะผ่านเลยไปแล้วนะคะจู่ๆก็กลับมาย้อนคิดถึงเรื่องราวเหล่านั้นอีกรวมถึงนะคะเด็กๆในบ้านที่ห่างหายกันไปนานเครือญาติที่ไม่ได้เจอกันมานานนะคะอาจจะกลับมาให้เจอหรือว่านะคะติดต่อกลับมาก็ได้นะคะแต่ถ้าใครที่ใช้ชีวิตครอบครัวมานานนะคะกำลังรอในเรื่องของการได้บุตรการตั้งครรภ์ในช่วงเดือนนี้นะคะมีข่าวดีนะคะรวมถึงถ้าใครที่มีปัญหาทะเลาะกันกับคนในครอบครัวเดือนนี้คือเดือนแห่งการปรับความเข้าใจกัน สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้มีทิศทางที่ดีขึ้นนะคะมีไพ่2ถ้วยขึ้นมาถ้าใครที่มีปัญหานะคะผิดใจกันทะเลาะกันนะคะเดือนนี้คือเดือนแห่งการปรับความเข้าใจกันมีไพ่3ถ้วยไพ่2ถ้วยขึ้นมาเป็นไพ่เนื้อคู่นะคะหลายๆคนได้เจอแล้วนะคะคนที่เป็นคู่แท้คนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณอีกบางส่วนนะคะพบรักทางไกลเป็นรักออนไลน์นะคะหรือว่ากำลังศึกษาดูใจอยู่กับชาวต่างชาตินะตามพื้นดวงมีไพ่ The Emperor นะคะแล้วก็ไพ่ The Temperance ขึ้นมาความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้นะคะจะมีในเรื่องของความเห็นอกเห็นใจความเข้าอกเข้าใจมีการพัฒนาความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ถ้าใครที่วางแผนนะคะจะกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากกว่าเดิมอยากจะเปลี่ยนสถานะวางแผนในเรื่องของการมั่นหมายการแต่งงานเดือนนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่เหมาะสมนะคะในเรื่องของความรักคุณจะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ของแต่ละฝ่ายมากขึ้นแล้วก็จะพูดคุยนะคะในเรื่องราวระหว่างกันและกันนะคะเขาเรียกว่าอยากจะทำอะไรให้มันชัดเจนมากขึ้นเดือนนี้ถือว่านะคะเป็นเดือนที่ดีเลย unforgettable หมายถึงเรื่องราวนะคะที่คุณจำฝังใจนะคะไกลบางคนที่คุณไม่สามารถนะคะลืมเลือนได้ไพ่แห่งความสับสนขึ้นมาแล้วนะคะไพ่กามเทพขึ้นมาด้วยนะคะไพ่6ถ้วยที่หมายถึงการย้อนกลับมาของคนเก่าๆในอดีตนะคะแต่สำหรับบางคนนั้นอดีตคนรักเก่าใครบางคนที่คุณจำฝังใจนะคะถึงแม้ว่าเลิกลาจากกันไปแล้วนะคะแต่คุณก็ยังนะคะลืมเขาหรือเธอคนนั้นไม่ได้จู่ๆอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะคะคนคนนั้นอาจจะวนเวียนกลับมาในชีวิตของคุณอีกซึ่งทำให้คุณมีความรู้สึกสับสนอ่อนไหววุ่นวายใจนะคะจริงๆแล้วนะเดือนนี้ในเรื่องของความรักนะคะมีทิศทางที่ดีขึ้นนะคะแต่สำหรับบางคนการกลับมาของคนรักเก่าของคุณนะคะทำให้คุณนั้นจำเป็นจะต้องตัดสินใจเลือกบางคนนะคะคนรักปัจจุบันของคุณเขาก็ดีกับคุณมากๆนะคะคนรักเก่าก็เป็นอะไรที่คุณจำไม่ลืมนะคะยังคิดถึงเขามากๆเลยนะทำให้คุณตัดสินใจเลือกไม่ถูกนะคะอยากจะเก็บคนทั้งคู่ไว้ในชีวิตแต่ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นไปไม่ได้นะคะการตัดสินใจเลือกคือไพ่ The Lover การตัดสินใจเลือกมีความเสี่ยงนะคะดังนั้นถ้าใครที่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่จำเป็นจะต้องตัดสินใจเลือกใครสักคนหนึ่งนะคะตัดสินใจเลือกดีๆนะเพราะหนึ่งในนั้นนะคะเขานะคะคือเนื้อคู่ของคุณ สำหรับคนโสดนะคะในช่วงเดือนนี้คนโสดมีโอกาสได้พบรักนะคะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะรวมถึงมีโอกาสได้พบเนื้อคู่คนที่คุณรอคอยมานานนะคะไพ่2ถ้วยหมายถึงนะคะเนื้อคู่นะคะคุณชอบเขาและที่สำคัญเขาก็ชอบคุณมากๆด้วยนะคะไพ่3ถ้วยไพ่ใบนี้เป็นไพ่กามเทพเนี่ยมีไพ่คิวปิดขึ้นมาไพ่คิวปิดก็เป็นไพ่กามเทพนะคะไพ่กามเทพขึ้นมาถึง2ใบนะคะก็หมายถึงไพ่เนื้อคู่นะคะรวมถึงคนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาจะดีกับคุณเขาจะมีเคมีที่ตรงกันกับคุณ นะคะรวมถึงนะคะจะให้ความรู้สึกเหมือนกับนะคะได้พบเจอเพื่อนที่ถูกใจ คนรู้ใจแล้วก็เป็นคนรักนะคะที่น่ารักมากๆด้วยโอกาสในการพบรักนะคะจะเป็นรักทางไกลนะคะรักออนไลน์หรือว่ามีโอกาสพบรักกับชาวต่างเชื้อชาติต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมแต่ดูเหมือนว่าไพ่ The Lover ขึ้นมาเนี่ยคุณจะมีทางเลือกในความรักความสัมพันธ์นะคะจักรวาลอาจจะนำพาคนใหม่ๆนะคะให้เข้ามาในชีวิตของคุณให้คุณได้ทำความรู้จักให้คุณได้เรียนรู้แล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะจักรวาลอาจจะทำเขาเรียกว่านะเซอร์ไพรส์กับคุณโดยการนำพานะคะอดีตคนรักเก่านะคะที่คุณจำฝังใจนะคะ เขาเรียกว่าจำไม่ลืมนะ unforgettable ไม่สามารถนะคะลืมเลือนคนคนนี้ออกจากนะคะหัวใจคุณได้เนี่ยคนที่ นะคะคุณลืมไม่ได้เนี่ยเขาอาจจะวนเวียนกลับมาในชีวิตของคุณอีกนะคะดังนั้นนะคะคุณมีทางเลือกในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะคนสองคนเส้นทางนะคะสองเส้นทางการตัดสินใจแน่นอนว่ามันมีในเรื่องของความเสี่ยงอยู่แล้วนะคะเรียนรู้ศึกษาดูใจกันไปนะคะดูนะคะในเรื่องของพฤติกรรมการกระทำนะคะแม่มดน้อยมองว่านะคะคนที่เขาพร้อมที่จะมีคุณในชีวิตเขาจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันชัดเจนนะคะเอาละนะคะให้ลองใช้นะคะความรู้สึกลึกๆภายในใจนะคะรวมถึงนะเหตุผลแล้วก็ความเป็นไปได้จะทำให้คุณนั้นนะคะตัดสินใจเลือกได้แต่อีกบางส่วนน่ะนะคะเขาเรียกว่าอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนนะคะตัดสินใจนะคะเลือกไม่ได้สักทีคนที่เขาเข้ามาในช่วงเดือนนี้จะโดดเด่นไปนะคะทั้งคนที่เกิดอยู่ในวันอังคาร เป็นคนที่เกิดอยู่ในวันพุธนะคะเป็นคนที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ก็ได้หรือว่าเป็นคนที่เกิดนะคะอยู่ในราศีเมษเป็นคนที่เกิดอยู่ในราศีธนูก็ได้นะคะแม่มดน้อยขอเป็นกำลังใจให้นะคะผู้ที่เกิด อยู่ในวันพฤหัสบดีทุกคนมีความสุขขอให้สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดแม่มดน้อยก็ขออภัยด้วยแต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไปวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ